บ้านดอนดวน อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม เด็กน้อยอีสานภูมิใจเสนอ เฮ้ย รู้ตีใกล้กับกูบ่
ก็มาดิ
ตี
ตี
ไปตีลูกบ้านกูเลย
ว้า มาเอาไปนี่ตัง
เดี๋ยวตาตาเขาเขาเองอ่ะ
เออเออเอากูขึ้นแล้ว
เน่า
เฮ้ย กัน กูถ้าเขาตีใกล้มึงตีบัว
พี่
เออ ท้ามัน ท้ามันก่อน ใกล้เขามาแล้ว กูว่าใกล้เขาเป็นหาเด้
มาแล้ว หัวกระลน
หาอย่างงูวะ หาปอบ มา
หาเด็กดัก
ตีเลย
เจ้าโยง
ไปเอาเขาไปแค่
แพ้จ้อย
โอ้ย
จ่อยอ่ะ เขาแค่อ่อนให้มันไปนิดนึง
แย่จอยพวกเอียง บ่แพ้หรอกไก่ขี่กล้วย
ไก่เขาเก่งหาไปรักไก่เขานะ โอ้ไก่ดึงงานนั่นเก่ง เอาไปกูนะ
เฮ้ยว่าควาย มันสิรักไก่กูกูเสียมาเป็นแผลว่าควายเอ้ย
รักไก่มันไม่ได้ รักปลามันก็ได้เด้องามจะตาย
เฮ้ย ระวังบ้าน นี่อีแล้วแม่ ว่าควายเอ้ย มา เราไป โอ้ อาจารย์
โอ้ รักไก่ก็ไม่ได้รักปลาก็ไม่ได้อันนี้คือช่วยเดี๋ยววะ โอ้รักเปล่า โอ้ รักไก่มันไม่ได้
เอาไหมเอาไหม
เอามา